สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนค่ะ สวัสดี พี่น้องผู้ให้การติดตามรับชมช่องหมีนันธิดา ชาแนลค่ะ เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้น้องหมีเปลี่ยนหน้าที่นะคะไปเป็นผู้ช่วยช่างนะคะ <laughs> ช่างพรค่ะวันนี้เพิ่นพาไปล้างแอร์ เราก็มีอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ หน้ากากอนามัยบ่ขาดนะจ้า นี่แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่ไม่ขาดนะจ๊ะอันนี้เป็นแอลกอฮอล์จากโครงการ ยู ทู ที ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะเอ่อเป็นเป็นของตำบลเมืองแฝกค่ะพอดีหลานเพิ่นเฮ็ดอยู่ตำบลเมืองแฝกเพิ่นก็เลยเอามาให้หน้าเพิ่น <laughs> ว่าเอามาให้สังพรนะจ๊ะ เอามาแจกนะคะก็เป็นโครงการที่ดีค่ะพี่น้อง
ของตูมใหญ่ก็มีอีก
ของตุ้มใหญ่กับมี่ค่ะตุ้มใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดมาแจกแต่ว่าอัน กับเอาไปแจกโรงเรียนค่ะไม่เป็นเป็นโครงการอันสัปดาห์โควิดหรือว่าโควิดวีคนะคะช่วยกันรณรงค์ต่อต้านโควิดด้วยค่ะพี่น้อง นี่จ้ะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์แจก สวัสดีช่างพรจ้า เรากำลังขับรถอยู่ <laughs>
สวัสดีครับ
ใส่แว่นดำโก้ชนะพุ่น
อันนี้มันแม่นน้ำยาฉีดปากเลยพี่น้องแอลกอฮอล์ครับกินตะไคร้หอมอย่างดี
<laughs> พกอาวุธค่ะวันนี้เขาพกอาวุธตลอดนะจ๊ะอาวุธไม่เคยห่างไกล <laughs> ทุกวันนี้ไม่ได้พกมีดไม่ได้พกปืนนะจ๊ะพี่น้องพกสเปรย์แอลกอฮอล์นะจ๊ะ
หรือว่าได้ครับ
มันเอามีกับไปซอยขึ้นแล้วก็ถุงมือที่แบบสำหรับถุงมือยางนะคะสำหรับล้างสำหรับสวมใส่เวลาที่ล้างแอร์นะคะพี่น้องเพราะว่า เขาใส่น้ำยาเนาะก็ต้องป้องกันเจ้าของไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวสิถ้าให้พี่น้องเบิ่งว่าเหตุงานอีหยังจังไดนะคะตอนนี้ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวถึงสถานที่เราก็จะอ่าให้พี่น้องเบิ่งว่าสังคมเพิ่นเฮ็ดงานจังไดนะคะกว่าจะได้มาเป็นช่างแอร์บ่แม่นว่า อยู่ดีๆสถาปนาเจ้าของขึ้นมาเป็นช่างแอร์แล้วได้ค่ะพี่น้องอ่าแล้วต้องต้องต้องไปสอบต้องไปอบรมนะต้องไปอบรมต้องไปต้องไปสอบ เพื่อให้ผ่านถึงจะได้ใบรับรองนะจ๊ะพี่น้องคะอันนี้อายแล้วก็ ไปไปสอบอยู่ขอนแก่นอืม
มี มีมีมีพี่ชายใหญ่เป็นผู้ให้
มีมีพี่ไส้นะคะไอไอนึกนะคะช่างนึก อยู่ขอนแก่น
ตันตันซับ
นั่นแหละค่ะซับอิเล็กทรอนิกส์ขอนแก่นนะคะผู้ใดอยู่ขอนแก่นอ่าแถวแถวนั้นนะคะก็เอิ้นใส่บริการได้เด้อจ้ะโทรหาไอแล้วได้นะคะซับอิเล็กทรอนิกส์
เสิร์ชหาเลย
search หาเลยนะคะในเน็ตก็มีซับอิเล็กทรอนิกส์นะคะอันนี้อาจารย์เพิ่นนะคะเพิ่นไปเรียนนำอ้ายเพิ่นนั่นละนะคะเพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วเด้อไอนึกเราเฮ็ดมาหลายปีแล้วจ้าพี่น้องอ่า
อยู่ มาโดนแล้วครับยี่สิบกว่าปี
<laughs> เฮ็ดบ่โดนดอกยี่สิบกว่าปีว่าซั่น <laughs> กะอันนี้เป็นเป็นอาชีพที่เฮาผันผันตัวมาจากที่ว่า ตะกี้ก็เฮ็ด ว่องนะคะเฮ็ดมีเครื่องเสียงมีเวทีอายแล้วก็ เป็นคนทำ sound นะคะ แต่ตอนนี้คือสถานการณ์มันเปลี่ยนไปพี่น้องเฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้เรา รอดพ้นจากวิกฤตตรงนี้นะคะถ้าบ่เฮ็ดถ้าบ่มีการปรับเปลี่ยนสิเฮาก็อยู่บ่รอดเด้อจ้าพี่น้องเรื่องเซเวทีกองอยู่ซั่นแหละแต่ว่าน้องมีคิดว่า ของเจ้าของนี่คือคือคือจิพักไว้ก่อนแล้วล่ะพักไว้แล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเขาไปสู่บ้านแสงทองฟินแลนด์แล้วเฮาก็ทำหน้าที่ตรงนั้นเป็นหลักเนาะค่ะเนาะเออเพราะว่าอยู่กับเพิ่นแล้วเฮาก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะรับผิดชอบหน้าที่ส่วนนั้นนะคะ ส่วนอ้ายเราก็ กะสิเฮ็ดยึดอาชีพนี่นะคะ ช่างแอร์นะคะบ่แม่นในตำนานเด้พี่น้องเพราะเราเป็นได้บ่โดน <laughs> ไม่ใช่ในตำนาน
หาแบบไปที่
<laughs> ก็ก็คงจะยึดอาชีพช่างแอร์แล้วก็เฮ็ดเอ่อรับเหมานะคะ เดินระบบไฟฟ้าในบ้านนะคะแอร์ไฟฟ้าแอร์บ้านจานดาวเทียมนะคะอ้ายเราก็เฮ็ดได้เบิดเด้อจากพี่น้องจ๋า
ใครอยากออกนอกโลกก็บอกได้พี่น้องไปส่งไปดาวเทียม
<laughs> แต่แต่งานที่รับเนี่ยก็คือจะบ่ไกลแล้วเฮาก็ต้องเลือกโซนพร้อมเด้อค่ะ ต้องเลือกงานผมว่า ให้น้องถามลูกค้าก่อนว่า ช่วงนี้ลูกค้าที่ให้เราไปล้างแอร์เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือเปล่า เป็นผู้ที่กักตัวอีหยังหรือเปล่าสินะค่ะ ต้องต้องเลือกว่าแม่นว่าว่าว่าจะมีล้างแอร์กับไป ว่าจะมีงานกับไปบ่แม่นนะคะ เพราะว่าเฮาก็ต้องป้องกันเจ้าของคือกันเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะแล้วแฮง ถามถามมีลูกค้าโทรมาอั่นต้องถามไปเลยว่ามาแต่ไสครับอีหยังจังซี่นะเพราะว่าเฮาก็ save ตัวเองเหมือนกันนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถึงหน้างานน้องมีจะอ่าให้พี่น้องเบิ่งว่าอ่าเราเห็นงานจังใดนะจ๊ะ กลับมาฮอดหน้างานแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิทำการล้างคอยล์ร้อนก่อนนะจ๊ะ ก็ต้องล้างทั้งคอยล์ร้อนคอยล์เย็นนะคะ ข้างในมันคอยล์เย็นเนาะ อันนี้ล้างคอยล์ร้อนก่อน ค่ะตอนนี้ก็ เอ่อช่างช่างพรค่ะช่างพรเพิ่นกำลังรื้อเอ่ออยู่เพื่อสิเอาลงมาล้างนะคะเพื่อสิทำการล้าง อันนี้ก็เป็น ฟิลเตอร์แอร์ฟิลเตอร์นะคะ ของก็จะเห็นว่าเป็นฝุ่นค่ะพี่น้อง นะคะ อันนี้ช่างก็
ไปนะครับ
ค่ะ ผู้ซอยช่างก็ค่อยค่อยหับจังสีละค่ะ <laughs> รับแล้วก็มาวางไว้ก่อนนะคะ จะออกไปล้างข้างนอกอะค่ะพี่น้อง อันนี้พี่เขาก็ทำงานตามที่ได้ฝึกอบรมมานะจ๊ะ ได้ไปเรียนกับ อาจารย์เพิ่นนั่นแหละ กับอ้ายเพิ่น กับพี่นึก ก็บ่รู้ว่าทุกคนช่างทุกท่านนะคะ จะล้างแบบใดอิหยังจั่งใดนะคะ แต่อันนี้ก็คืออ้ายเลาก็อ้ายเลาพาเฮ็ดแบบนี้นะคะเนาะ เฮาก็เฮ็ดนำครูบาอาจารย์เพิ่น ถ้าสูตรใครก็สูตรใครล่ะค่ะ <laughs> สูตรใครก็สูตรท่าน
อ๋อพอละ
โอ้ครับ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 หัวหน้าช่างเนาะ
มาให้
<laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นหยังเขาเขาคือต้องล้างแอร์ปกติแล้วล้างแอร์นี่ต้องมีระยะเวลาในการล้างไหมคะช่าง กี่เดือนล้าง
สามเดือนหกเดือน
สามเดือนหกเดือนนะคะ ผู้ใดเป็นปีบ่ทันได้ล้างก็โอ้โหเคลอะมากค่ะพี่น้อง
หลาย
แทบตันเลยค่ะ หลายคนนะคะที่อ่า
บางคนกับปีละเทื่อ
บางคนปีละเทื่อนี่ก็คือตันนะคะพี่น้อง เป็นเอ่อแอร์เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ ที่เขาจะฟอกอากาศบริสุทธิ์คือดูดอากาศเสียเข้าไปแล้วก็ฟอกเป็นอากาศบริสุทธิ์ออกมา แต่พี่น้องค่ะบ่บ่ได้ล้างก็คือ เหมือนกับว่าเฮากระจายแบคทีเรียสู่เจ้าของเนี่ยค่ะ <laughs> อากาศไม่ดีสู่ตัวเองนะจ๊ะ
น้ำหยด
เอออันนี้น้ำหยด เดี๋ยวเอาผ้าไปห้องก่อนนะจ๊ะ อันนี้เป็นผ้าสำหรับรองล้างนะคะ ห้องน้ำ บางที่อาจจะไม่ไม่ไม่ได้อยู่ติดหน้าต่างแบบนี้ เราก็คือต้องมีถังมารองนะคะเราก็จะเอาถังมารอง เพื่อที่จะรองน้ำเสียที่ล้างแอร์แล้วก็จะค่อยออกไปเทข้างนอก แต่ถ้า เอ่อเป็นบ้านชั้นเดียวหรืออยู่ชิดขอบหน้าต่างแบบนี้นะคะเราก็สามารถปล่อยน้ำทิ้งให้ไหลออกไป นี่หดต้นไม้ได้นะคะข้าง ด้านข้างบ้านย้ายเพิ่นจะเป็นต้นบักนาวก็พอดี <laughs> ก็พอดีน้ำไหลไปหาต้นบักนาว นี่อ้ายแล้วถอด อุปกรณ์ลงมาจ้ะ อันนี้เป็นข้อเย็นค่ะพี่น้อง
อันนี้ล้างตามระยะจะสะอาดหน่อย
อันนี้ล้างตามระยะก็จะ ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะคะ ก็จะเห็นมันเป็นคราบฝุ่นเป็นคราบนี่ค่ะ เกาะอยู่นะจ๊ะ
โอเคครับแม่
อันนี้เป็น เอ่อ
ที่คราบฝังลึกข้างใน
คราบฝังลึกข้างในที่ฝังอยู่ข้างในนะคะพี่น้อง
ขึ้นไปเบิ่งใกล้ๆนะ
เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง
ขึ้นไปดูใกล้ๆก็ได้ดู
นี่จ้ะ
นี่ขนาดเราล้างตามระยะ
นี่ขนาดล้างตามระยะเด้ค่ะ
ข้างนอกสะอาดแต่ข้างในจะค่อนข้างจะ
อ่า
เริ่มก่อตัวของแบคทีเรีย
เริ่ม <laughs> พี่น้องอาจจะเห็นว่า อาจจะมองไม่ค่อยเห็นว่ามันจะไม่สกปรกเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วก็คือ นี่แหละค่ะ พี่น้องอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
อ่ะเราไปดูไปใกล้ๆแล้วสิหัว ดำๆนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะ โอเค เดี๋ยวสร้างคนบอกว่าคุณไปเบิ่งไกลเบิ่งว่าสั่นพี่น้องก็เลยสิไล่ตาเนาะ
ปูดออกมานี่
อันที่ปูดออกมานี่พี่
นั่นคืออะไร
นี่ค่ะ คราบดำๆนะจ๊ะ แบคทีเรียทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ
การฝังตัวของฝุ่น
เอ่อที่มันฝังเอ่อฝังตัวฝุ่นฝุ่นที่ฝังตัวอยู่อยู่ในข้อเย็นนะคะ บางทีการล้างน้ำเปล่าก็ไม่สามารถที่จะทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมนะจ๊ะ เราก็ต้องใช้น้ำยาช่วยไม่ออก
ไม่ออกไม่ออก
ล้างน้ำเปล่าก็ออกเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำยา เอ็น เก้า นะคะ ที่สร้างคนใส่ที่เพิ่นสร้างคนเอิญเนาะดูเถอะ ผู้ลางคนกับสีย่านแอร์จะคว้างหมดเลยวันนี้ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อแอร์ เมื่อกี้ข้อเย็นที่วัฒนล่างนะคะ อันนี้ล้างแล้วนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ก็สะอาดแล้วนะจ๊ะ ข้างในก็สะอาด นะคะ นี่เลยค่ะทำเหตุผลทำไมถึงต้องล้าง <laughs> สะอาดแล้ว อันนี้เสร็จแล้วทดสอบระบบใช่ไหมคะช่าง
ใช่ใช่เดี๋ยวรอ
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เทอร์โมแป๊บหนึ่งเทอร์โมวัดอุณหภูมิครับ
เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ test ระบบอยู่เหรอคะ test อุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิครับว่ามันเย็นไหม
อ๋อวัด อุณหภูมิว่าเย็นไหมนะคะ ได้ตามตามที่ตั้งไว้ในรีโมทหรือเปล่า ตรงกันก็คือโอเคใช้ได้นะจ๊ะ
ใช่
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องมีกะ ขอลาพี่น้องไปสำนีสกอนขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมนะคะ ช่องหมีนันทิดาชาแนลขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์ ขอบคุณที่ผู้ที่ให้การติดตามรับชมนะคะ ทุกช่องทางบ่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube นะคะ <laughs> สำหรับช่างพรกับน้องมีนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งลำลำเรื่อยๆเป็นสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ